เซฟบล็อกได้แต่จังหวะนี้นะครับ รับแล้วโอ้โหเพื่อนเล่นต่อยากครับ อยู่ด้านหน้าพอดีครับเล่นเลยครับ
เยอะนะครับพรพรรณ
เสิร์ฟแล้ว
เจ้าตัวชอบอยู่แล้วครับ
หลอกสนิทเลยนะครับ
ครับ
4 เท่ากันครับ
ช่วยกันงัดสุดๆแล้วเหมือนกัน บอลแรกต้องเล่นบอลสองแก้ครับไม่งั้นนี่ล้นแน่ครับแต่สวยครับลูกนี้
ครับ
เปลี่ยนทาง
อยู่ด้านหน้าพอดีครับเล่นเลยครับจังหวะนี้ และ
ครับ
อยู่ด้านหน้าพอดีครับเล่นเลยครับจังหวะนี้
ยกมาให้บุกครับแบบนี้อ้าวแต่เขามือเร็วครับ เล่นบอลสองโชว์ซะเลยครับพรพรรณ
โอ้โห เล่นปัดซะเลยครับ ผู้เล่นของเวียดนามนี่ชะงักกันไปหมดแล้วครับไม่คิดว่าจะเล่น
บอลแรกดีครับของเรามีโอกาสได้บุกครับบอลพับลูกนี้โอ้โหใส่เต็มๆครับอาจารย์พรคงยศนี่มาอะไรครับของเรามีโอกาสได้บุกครับบอลพับลูกนี้โอ้โหใส่เต็มๆ
หลอกกันสวยครับดูครับตีเป็นวอร์มเลยครับ จังหวะตีหัวเสาของอัจฉราพรครับ
นะครับบอลแรกดีแบบนี้มีโอกาสติดขึ้นหัวเสาครับสับลงไปอีกแล้วครับคุณพิชยา
ครับแล้วก็โยกมาให้ด้านหลังครับ มีช่องว่างให้ตี
เหมือนยันทุย ตีบอลข้ามมาได้พอดีครับเวียดนาม ลูกนี้ชิดไปหน่อยแต่ว่ายังนี่ครับสั้นหน้ามีหัตถยาครับตามมาตีได้
โอ้ลูกนี้ใจเย็นครับหัตถยายกมาสูงๆเนี่ยเล่นมือเดียวแล้วก็โอ้โหบล็อกหลงกันหมดแล้วครับ ดูครับหมดเป็นของที่คิวตินนะครับ
ครับ
กลับลงมา
พิรามเสิร์ฟโอ้โหแล้วดูลูกนี้ครับ มาแล้วครับ
มีพิชากรหลอกบอลเร็วให้ก่อนนะครับ แต่บล็อกเวียดนามก็เหมือนว่าจะรอ
บอลมาลูกนี้เล่นบอลสองงงกันหมดเลยครับโอ้โห
โอ้โห จริงๆจะเซตก็ได้นะครับแต่เลือกเล่นเลยครับ
ครับพรพรรณยกมาอาจารย์พรสับจบไปเลยครับแม่
ยอดเยี่ยมครับแล้วก็จ่ายมาหัวเสาลูกนี้ครับตีมุม
บอลข้ามมาแบบนี้เป็นโอกาสบุกของเราแล้วนะครับจะปิดได้เลยหรือเปล่าแล้วก็เรียบร้อยครับ
ครับ
เอาชนะไปในเซตที่3 26 20
ให้เวียดนามไป3-0 เซตนะครับ 25-19 25-17 แล้วก็
อย่างสมศักดิ์ศรีทุกนัดนะครับสำหรับแต่ละทีม
ครับ